สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อาร์ พี ใหม่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือ อาร์ พี เอ็ม สี่ นั่นเอง และแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ได้จองและซื้อแบบลดราคาไปแล้วก็สามารถกดรับได้เลยนะครับที่ Upgrade Pass และนี่เลยนะ ที่มันเขียนว่า อาร์ พี plus หนึ่งเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อเลยนะ อย่าไปกดผิดด้านซ้ายมือแล้วไปซื้อเอานะ กดกดอันนี้นะ อันที่เราซื้อมานะ กดปุ๊บกดโอเค แล้วเราก็จะได้รับ อาร์ พี ของเราในทันที บอกเลยว่าโคตรคูลและแน่นอนครับและแน่นอนและแน่นอน อันนี้คือของที่เราจะได้แบบพิเศษเลยนะสำหรับ Elite Elite Pass Plus นะครับ แต่แน่นอนแน่นอนว่า ระดับเราแล้วก็คงมาซื้อตรงนี้แหละ <laughs> ซื้อเพิ่มไปสักกี่มันถ้าถ้าเกิดสามอันมันครบปะตอนนี้ไม่ว่าอะไรไม่แน่ใจ อ่าโอเคต้องสี่อันถึงจะถึงจะห้าสิบสินะ ก็ไม่เป็นไรสี่อันก็ได้ คือตรงนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับแล้วผมก็อธิบายน่าจะทุก อาร์ พี อยู่แล้ว มันก็เหมือนการซื้อ อาร์ พี ล่วงหน้า เพียงแค่เราทำ quest คืนนะครับ หรือก็คือ quest อาร์ พี คืน ให้ครบ สี่พัน คะแนน หรือ ห้าพัน คะแนน ถ้าเกิดเราซื้อทั้งหมด เราก็จะได้ ยู ซี นั้นคืนมาทั้งหมดนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเหมือนเราซื้อ อาร์ พี เวล ห้าสิบ ล่วงหน้าแบบไวๆ ด้วยการแลกกับการทำ อาร์ พี หรือทำ quest อาร์ พี ให้ครบแต้มจำนวนที่เราซื้อไปแค่นั้นเลยครับ และสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ ยู ซี คืนมาณช่วงที่เราทำเสร็จเป็นช่วงๆนะฮะ ก็สำหรับคนที่แบบเล่นบ่อยเล่นเยอะและทำ quest เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เองก็เป็นอะไรที่คุ้มแบบคุ้มมากๆนะ จริงๆก็ไม่ใช่ว่าคุ้มมากๆ แต่คือมันไม่มีอะไรจะต้องเสีย ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วครับ มันก็เลยคุ้มมากๆสำหรับคนที่แบบว่าปั๊ม Quest อาร์ พี อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ และที่ผมหมายถึงว่าภารกิจอะไรตรงไหนก็คือภารกิจตรงนี้เลยนะ เนี่ยภารกิจพวกนี้ครับ พอทุกครั้งที่เพื่อนๆทำไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะได้ทางด้านของคะแนน อาร์ พี ใช่ไหม ซึ่งคะแนน อาร์ พี พวกนี้ก็จะไปนับอยู่แต้มทั้งหมดตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยแต้มเนี่ยข้างบนเนี่ยครับ current mission activity point เราแค่ต้องสะสมให้ได้ สี่พัน แต้มเท่านั้นนะครับ เราจะได้ ยู ซี คืนทั้งหมด จริงๆมันก็ไม่ใช่ สี่พัน แต้ม แต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆซื้อเท่าไหร่นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วด้านข้างเองก็มีแบบ weekly ด้วยนะเนี่ย แบบรายสัปดาห์นะครับ ก็คือทุกๆหกวันนั่นแหละ ก็จะมีคะแนน เนี่ยมันก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก เอาจริงๆไม่ยาก ไม่ยาก แต่ต้องเล่นบ่อยๆ แล้วทำบ่อยๆนะ ก็ประมาณนั้น ก็ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเรามารับกันเลยแล้วกัน แล้วเรามาดูทีละชิ้นด้วยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมในครั้งนี้นะครับ สำหรับผมเอาเป็นคะแนน G หรือ ยู ซี เอาเอา ยู ซี ก็ได้มั้งช่างมันเถอะ โอเค ได้ชุด Chrono Cyborg Set เดี๋ยวเราค่อยดูทีละชิ้น Chrono Cyborg เอ เค เอ็ม Chrono Cyborg Cover หรือส่วนหัว Ivory Knight Ornament ส่วนห้อย Footlong อันนี้สวยน่ารักมาก มินิ แล้วก็ Makeup Bruiser Set แล้วก็ส่วนหัวนะครับ อ่ะ จริงๆแล้วผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะในใน spoil นะครับ แต่เผื่อใครยังไม่เห็นเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่สวยนะ ชุดรอบนี้ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย คือเข้ากับหัวมากๆ เอ เค ก็ถือว่าไม่แย่นะ เอาจริงๆ เอ เค ไม่แย่ แต่หมวกกันน็อกนี่ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วมีท่าเต้นนะครับ Bunny Dance ก็น่ารักดี <laughs> ก็กวนๆดี เฮ้ยท่าเต้นนานเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมัน repeat ป่ะ อ๋อไม่ได้ repeat แต่นานอยู่นานอยู่ แล้วก็อวตาร โอเค มีรถ ยู เอ ซี ด้วยนะครับ เป็นรถตัวชีสนะที่อยู่ใน trailer ใช้ได้ Mousetrap ยู เอ ซี เป็น ยู เอ ซี อันนี้ด้วยนี่หว่า ยู เอ ซี ที่เป็นผ้า ผ้าหลัง เป็นหลังคาผ้านะฮะ ไม่ใช่หลังคาเหล็กนะ เพราะหลังคาผ้ามีอยู่ไม่กี่อันที่สวยๆนะ มีอยู่ไม่กี่อันเลย ชุด Glacio Stroll Outfit เฉยๆ ที่ห้อยเฉยๆ ก็เก๋ดีแหละ แต่ก็เฉยๆ แล้วก็ Makeup Bruiser Animation นะครับ โอเคนะ ใช้ได้ ใช้ได้ ปืน ปืน Scorpion Footlong Mini อันนี้น่ารักมาก ผมชอบ ชอบแบบชอบเลยแหละ น่ารักมาก ใช้ได้ ใครที่ชอบมินิแล้วก็ยังไม่มี skin นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของเซต Mecha Bruiser นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้กับตัว skin นี้ หมายถึงแอนิเมชันนี้ อืม ก็เข้ากันนะ ใช้ได้ โอเคแหละ ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ และอย่าลืมมารับด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อ อาร์ พี ไปนะครับ อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะสำหรับ อาร์ พี Plus นะครับ สามารถมาเลือกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น emote ที่มีให้ทั้งหมดนี่นะครับ emote เก่าทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดมีครบหมดแล้วก็สามารถเลือกเป็นทางด้านของตั๋วได้นะครับ กดลากนะ เมื่อกี้ผมกดแตะแต่ไปสักพักแล้วลืมว่าต้องลาก โอเค เรียบร้อย และแน่นอน อย่าลืมไปรับ Mission License ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อ อาร์ พี อยู่แล้ว ของฟรีนะฮะ ของฟรี เราจะได้รับตั๋ว อาร์ พี ฟรีๆทุกอาทิตย์ด้วย โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at Richman Shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และสำหรับของรางวัลให้แลกในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ emote ใหม่อีกสองอันในเชียร์พาร์ค บอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอนของเชียร์พาร์คเนี่ย เอ้ยดีดีดีชอบชอบชอบน่ารักดีน่ารัก แล้วก็กล่อง อาร์ พี เก่าก็จะเป็นทางด้านของซีซั่นสิบห้านะครับ เออว่าใช่ผมไม่มีสักอันเลยดีกว่า เพราะแม่งได้ยากมาก อันนี้ก็น่าสุ่มเหมือนกันนะเอาจริงๆซีซั่นสิบห้าซีซั่นสิบซีซั่นสิบสอง สิบสี่ แล้วก็แปด แล้วก็เจ็ดนะฮะ ก็จะเป็นแค่บางชิ้นเท่านั้นนะ เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยชุดก็โอเคนะ ไม่รู้สิ เอา emote ก่อนแล้วค่อยค่อยว่ากันอีกทีเรื่องชุด อยากได้ emote มากกว่า และสำหรับ Royal Adventure ในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุด Forerunner นะ บอกเลยว่าเก๋มาก เป็นแนวที่ไม่มีในเกมแบบ เป็นแนวออกแนวแบบอนิเมะมากกว่า หรือว่าจะปูทางไปจูจูตสุใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยแต่ชุดเก๋ ชุดเก๋ คือธีมชุดเนี้ยไม่มีเลยนะ แบบธีมประมาณเนี้ยในเกมอะเท่าที่ผมจำได้นะไม่มีเลย อันนี้จะออกแนวเป็นอนิเมะแบบ Adventure สาย Adventure มากที่สุดแหละ เท่าที่ผมรู้สึก เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ชอบนะส่วนตัวผมชอบ แต่ก็น่าจะไม่ธรรมดา น่าจะแพงอยู่เอาเรื่อง เพราะว่ากว่าจะสมได้จริงๆแม่งก็ลำบากลำบนเหลือเกิน แบบจากใจนะ โคตรลำบากเลย อุ้ยสอง เราจะไม่ไปต่อนะ เราจะไม่หิวนะฮะ เราจะ เฮ้ยแต่มันลดราคา ไม่ไม่ไม่เราจะไม่หิว เราจะหยุดแค่ตรงนี้ กด collect โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่งเอ๊ะเราจะไม่หิวนะ เราจะไม่หิวเพราะผมเข็ดมาเยอะแล้ว คือผมเป็นคนที่ไม่มีดวงอะแล้วพอหิวแล้วมันคือแบบยับยุยี่อะแบบเละเทะเละแบบเละเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราจะไม่หิว เราจะไม่หิว โอเค ตอนนี้ก็ได้สี่สิบหกเหรียญ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค ขาดอีกห้าร้อยกว่า <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับกล่องในครั้งนี้นะแล้วก็ชุดที่ให้แลกนะครับชุดที่ให้แลกส่วนตัวแล้วก็อย่างว่าอยากได้ชุดแล้วก็หน้ากากจริงๆหน้ากากไม่จำเป็นก็ได้อยากได้ชุดมากกว่า ใช่เพราะถ้าเกิดจะเอาทั้งเซตนี่ก็ แลดูหลายบาทอยู่นะ ทำไมกระทะโคตรแพงเลยเอโดแคสโซโคตรแพงกระทะและเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับรอบนี้เองก็จะมี อาร์ พี Golden Chicken เหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับไก่ทองไปนะครับในหลังจากนี้อีกประมาณเก้าวันกว่านะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลต่างๆนานาได้จากทุกซีซั่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นตั้งแต่ยุคแรกๆถึงปัจจุบันอะซีซั่นไหนก็ได้เลือกได้เลยเราอยากได้รางวัลซีซั่นไหนเราก็จะได้ของรางวัลซีซั่นนั้นบอกเลยว่าโคตรคุ้มแต่ก็มีเป็นล้านกว่าคนล้านล้านล้านแบบ ก็มีเป็นล้านกว่าคนไม่รู้สิบยี่สิบล้านหรือร้อยล้านก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะบางคนก็มีมากกว่าหนึ่ง ไอ ดี ใช่ไหมฮะก็นั่นแหละลุ้นๆกันไป <laughs> บอกเลยว่าโคตรลำบากแต่ถ้าเกิดใครที่ได้ไปนี่ถือว่า เอาตรงนะโคตรคูลโคตรคูลก็หวังว่าจะเป็นผมนะแต่ผมไม่มีดวงก็ไม่คิดไม่คิดอยู่แล้วแหละแต่ประมาณนั้นแล้วกันและแน่นอนครับว่าในซีซั่นนี้ผมก็แจกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับสำหรับใครที่ดูยันจบนะซีซั่นนี้ก็จะแจกสามรางวัลเหมือนเดิมนะครับ อาร์ พี ใหญ่หนึ่งรางวัลแล้วก็ อาร์ พี เล็กอีกสองอันนะครับซึ่งจะแจกเป็น ยู ซี นะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้ อาร์ พี ไปเพื่อนๆก็จะได้รับเป็น ยู ซี แทนอยู่ดีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะครับถึงแม้ว่าจะซื้อ อาร์ พี อยู่แล้วก็เถอะก็กติกาง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่เพื่อนๆคอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้ยังไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือใน YouTube นะครับได้หมดทั้งคู่เลยคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยว่าปลื้มอะไรในซีซั่นนี้หรือหรือจะพูดถึงช่องผมก็ได้แล้วแต่นะครับและอย่าลืมนะ ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครด้วยนะครับผมจะได้ส่งให้ถูกตัวนะเอาไว้กันแบบพิมพ์ผิดด้วยเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนอกจากว่าจะประกาศผู้โชคดีอีกทีก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะประกาศอีกทีจริงๆก็ไม่ได้ประกาศหรอกก็ดูในคอมเมนต์เอาก็ได้ถ้าเกิดผมไปตอบคอมเมนต์ใครก็คนนั้นแหละครับเป็นผู้โชคดีนะก็ประมาณนั้นแหละยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้